แกล้งน้องน่ะแต่ละคน
อุ้ยเร็วไป
เฮ้ย
พ่อบ้านไปไหนอ่ะพ่อบ้านเดินตามน้องมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็มีผมมีเจนมีมินเดินติดติดตีนกันอ่ะ
น้องเดินผ่านมาน้องหันไปเหลือบเห็น report ขึ้นน้องก็เลยเดินมาดู
ส่วนพ่อบ้านอ่ะเดินทะลุไปแล้วค่ะผมกำลังจะแก้ไฟตอนเนี้ย วิ่งมากับน้องเจนอ่ะแต่น้องเจนหายไปไหนไม่รู้
ไม่คือน้องจะบอกว่าพี่พ่อบ้านนะไม่ใช่แต่แค่แปลกใจว่าพี่พ่อบ้านไปไหน
เอาว่าห้องไฟมีใครบ้างเนี่ยตอนเนี้ยเอาคนที่ปุ๊บได้อะ
ก็นี่ไงผมกับเจนนี่ไง
ก็คือพ่อบ้านกับเจนเนี่ยน่าสงสัย
ไม่ใช่
พ่อบ้านไม่ใช่หรอกหน้าต่อตาทุกคน นี่ทำ quest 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 นี่ทำ quest ทำ quest ก่อนทำ quest น้องเจนโดนกูอีกแล้วเหรอ น้องเจนโดนกูซื้อใจอีกแล้วเหรอ น้องเจนโดนกูซื้อใจอีกแล้วเหรอ น้องเจนโดนอีกแล้วเหรอน้องเจนโดนกูซื้อใจอีกแล้วเหรอ น้องเจนโดนกูอีกแล้ว
ฆาตกรได้หนึ่งคนแล้วครับ
คนคนนั้นคือ
นั่นคือน้องนนท์ไง
เพราะว่า
น้องนนท์โดนพ่อ
โอ้งั้นไม่ใช่ผมแล้วตอนนั้นไปซ่อมไฟมีพี่แลมตันกับใครนะพี่จอนปะ
แล้วไงต่อ
เสร็จแล้วนนท์ออกมาจากห้องไฟแล้วนนท์เดินไปแถวหน้าห้องกล้องแต่ยังไม่ได้เข้าห้องกล้อง
โอเคแล้วใครอยู่ med bay บ้างเมื่อกี้ใครอยู่ห้องพยาบาลอ่ะเมื่อกี้
ก็มีพ่อบ้านมีผมมีน้องเจน3คน
โอเคเจนพ่อบ้านจะบอกว่าจอห์นสโนว์เนี่ยนะไม่น่าจะเห็นตำแหน่งที่พ่อบ้านอยู่ปะคะ
เห็นตัวพีนำหน้าแค่ตัวเดียวครับ
ไอ้ตำแหน่งที่น้องอยู่เขาอาจจะเห็นแต่ตำแหน่งที่พ่อบ้านอยู่ไม่แน่ใจ
ก็ใช่ไงสิ ถึงเนี่ยเมื่อกี้ถึงถามเนี่ยนี่เมื่อกี้ผมอยู่ตรงนี้จอห์นสโนว์ไม่เห็นผมหรอกแต่จอห์นสโนว์เห็นบอกว่าเห็นผมเว้ย เดี๋ยวผมแกล้งเดี๋ยวผมต้องแกล้งจอห์นสโนว์โหวตจอห์นสโนว์ออกไปก่อนดีกว่า คุยต่อผมขอพูดคือผมอะ อยู่ห้องพยาบาลกับน้องเจนเว้ยคือเพื่อที่จะถามว่าใครอยู่ห้องพยาบาลบ้างเผื่อแบบฉันอยู่ห้องพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจอห์นสโนว์อะยืนไกลมากแต่จอห์นสโนว์เห็นผมอะคือทุกคนรู้ไหมคือผมแอบอยู่ห้อง med bay ตรงขวาล่างสุดๆของ med bay ตรงแบบตรงเหลี่ยมอะ
มันจะมองเห็นแค่ที่สแกนตัว
ใช่
ทีแรกอะผมมาเดินเข้าไปใกล้ตัวน้องเมย์น้องเจนแล้วก็เห็นชื่อตัว P กับตัว B เห็นแค่ขอบชื่อตัว P กับตัว B นะ
คือผมไม่เห็นจอห์นสโนว์แต่จอห์นสโนว์เห็นผมมาผมก็เลยตกใจไงก็นั่นแหละผมคิดว่าจอห์นสโนว์น่าจะเป็นหรือเปล่าเพราะว่าเขาเห็นผมอุ้ยเกือบหลุดแล้วนะเกือบหลุดแล้ว
นี่ขนาดไม่ชัดนะเนี่ย
เกือบหลุดแล้วนะเกือบหลุดแล้วไปน้องเจนทำดีมากน้องเจน น้องเจนทำดี เดี๋ยวเราจะให้นนท์ทำงานหน่อย <laughs> ผมจะต้องโยดโบดจอห์นสโนว์ออกให้ได้เว้ยทุกคน เสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วฆาตกรฆ่าทีละหนึ่ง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 อย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยจอห์นสโนว์ผมหนีหนีจอห์นสโนว์ เฮ้ยหนีหนีหนี หนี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 เฮ้ยหนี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  หนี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 จอห์นสโนว์ เบนซ์เจอศพที่ไหน
ห้องกล้องครับผม
เจอศพพร้อมกัน3คนอ่ะก็มีน้องเจนเมย์แล้วก็พี่เบน
เมื่อกี้มีเหมือนเจนจะพูดอะไรหน่อย
ที่ว่าพ่อบ้านพูดเรื่องพี่จอนอ่ะคือเมื่อกี้เห็นไหมที่หนูยืนห่างๆเอาจริงๆระยะที่พี่จอนยืนอยู่อ่ะไม่มีทางเห็นนะไม่มีทางเห็นพี่โจ
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นอ่ะ
สองคนนี่มันแปลกๆนะสแกนแล้วสแกนอีกสแกนไม่ผ่านสักทีเหรอ
ไม่เขาไม่ได้สแกนเขายืนเฝ้าผม
ไม่ได้สแกน
แต่ผมอยู่กับเจนแทบจะตลอดไม่ได้ฆ่าแน่นอน
ผมจะได้ไม่ตายอันเนี้ยผมจะได้ไม่ตาย
คนเลว
จอนมึงโดนแล้วจอนสโนว์มึงโดนแล้ว ผมเห็นแล้วเจนเขายืนวัดระยะอยู่ ต้องฆ่าละต้องฆ่าละ ต้องฆ่าละ ต้องฆ่าละ ต้องฆ่าละน้องเจนอยู่ไหน ต้องฆ่าละห้ามฆ่าจอนสโนว์ ต้องฆ่าจอนสโนว์ห้ามฆ่าจอนสโนว์ ตอนนี้เขาเริ่มมั่วแล้วเพราะบ้านเจน แล้วก็จอห์นสโนว์กับไม่ฆ่าไม่ได้ว่ะเจนคือเจนอะตามผมตลอดเลยเว้ย เจนอะตามผมตลอดเลยอะ อุ้ยเจนหลุด เอ้า เฮ้ยจอห์นสโนว์วิ่งตามผมเฮ้ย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 จอห์นสโนว์วิ่งตามผม จิตติงช่วยด้วยจิตติง เดี๋ยวรอนนท์ฆ่าก่อนรอนนท์ฆ่าก่อน
โอ้
บอกแล้วก็บอกแล้ว
ก็บอกว่าน้องนนท์นะ
ก็บอกแล้ว
น้องเจนต้องไปหัดดูพ่อบ้านใหม่นะพ่อบ้านชอบซื้อใจน้องเจนแอบไปฆ่าแล้วกลับมาอยู่กับน้องเจนนะ
ฝากกดไลค์กดติดตาม ไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย